จังหวัดอุตรดิตถ์พิจารณาแล้วเห็นว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านครับ เรื่องก่อนวาระการประชุมนะครับ ด้วยทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ตามประกาศลงวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2568 และประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 เรื่องรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครบทั้ง 24 ท่านครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์และทีมผู้บริหาร บริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ สานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านคำล่ามงคลสมุล้อมวลีลักษณ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบานสุวรรณสาราลักษณ์ มีสมาชิกสภาครับ จังหวัดอุตรดิตถ์เขตอำเภอ เรียนเชิญอำเภอลับแลครับ 2 3ท่านชวลิต ท่านมโนช ท่านธนพรคำจรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านพิพัฒน์ ท่านภัทร ท่านคำล่าดวงสุภาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เขตเลือกตั้งอำเภอบ้านโคก
ขอเชิญน้องเปิ้ลทางนี้หน่อยค่ะ น้องเปิ้ลอบจ.ค่ะ
ส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมืองเขต 5 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเลือกดิฉันเป็นเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ดิฉันจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างเต็มความสามารถขอบคุณค่ะ
มาเพื่อให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ตามมาตรา 35/4 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพุทธศักราช 2540 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2562 ซึ่งกำหนดว่าก่อนนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะเชิญขอเรียนเชิญท่านปลัดค่ะ และขณะนี้ที่ประชุมได้
รองอยู่รองบริรักษ์ จะรักษาไว้นะฮะ และปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณา
ให้และให้สมาชิกกล่าวด้วย
ไขเพิ่มเติมประกอบกับข้อ 6 แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยอุตรดิตถ์ได้รับแจ้งจากองค์การบริ